ทีนี้ในส่วนของ slant กับ deep นะครับ ที่มันเป็น agar เนาะ อันนี้ก็คือส่วนผสมที่เราเอาละลายน้ำไว้แล้ว แต่ว่าตัววุ้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นเม็ดๆอยู่นะครับ เราก็จะเอามาต้มในไมโครเวฟ ก็จะใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ต้มทีละหนึ่งนาที หนึ่งนาทีแล้วก็เอาออกมาเขย่าครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งนาทีออกมาเขย่าครั้งหนึ่ง เวลาเอาเข้าไปเนี่ยก็อย่าหมุนฝาแน่นนะครับ ให้มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบนี้ได้ แล้วก็ คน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 เขย่าแบบนี้ รอบนี้ก็ ตั้งไฟหกร้อยสี่สิบ หนึ่งนาทีเหมือนเดิมครับ ถ้าเรา สังเกตดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมี ฟองขึ้นแล้วนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของการเดือดนะครับ เวลาเราต้มอะไรในไมโครเวฟเนี่ยมันจะไม่เดือดแรงๆให้เราเห็นนะ มันแบบจะบุ้งขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ ถ้าหากเราเห็นฟองเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้ระวังไว้ดีให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราจับเขาเขย่าแบบเนี้ย เขาก็จะบูมขึ้นมา นี่ก็คืออาหารที่เราเวฟมาเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับร้อนมากเลย เดือดๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาใส่ หลอดนะครับ เราจะเอาใส่หลอดแบบนี้ ถ้าเป็น slant นะครับ สวยๆก็จะสามมิลลิลิตรนะครับ ถ้าเป็น deep ก็ห้ามิลลิลิตร เนี่ยนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือสามมิลลิลิตร เวลาเราเอียงเนี่ย เขาก็จะได้พื้นที่เนี่ย จนถึงก้นหลอดเลยนะครับ อ่า ก็จะสวยกว่า ประหยัดด้วยนะ อันนี้คือสำหรับทำ slant นะครับ แต่เราจะยังไม่เอียงตอนนี้นะครับ เราจะ ปิดฝาแล้วก็ เอาไป autoclave นะครับ พอเอาออกมาแล้วเราก็ ถึงจะค่อยเอียงเขาทีหลังนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นของ agar deep นะครับ เราก็จะใส่หลอดละห้ามิลลิลิตรนะครับ หลอดละห้ามิลลิลิตรเนี่ยเขาก็จะมีความสูงที่ค่อนข้างพอดีนะครับ ก็จะมีพื้นที่ เหลือให้เราแทงลงไปได้ลึกพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น agar deep เราต้องเอาไป stab ก็คือเอาไปแทงนะครับ เราก็จะเติมลงไปนะครับ แล้วก็ เอาไป autoclave เหมือนกันนะครับ การปิดจุกนะครับก็ คือเอาสำลีเนี่ยมาอุดแบบนี้ จากนั้นเราก็จะมานึ่งฆ่าเชื้อนะครับ รออีกประมาณสองชั่วโมงครับ เราก็จะเอาหลอดออกมาเอียงกัน อันนี้ก็คือ agar slant นะครับ เราเคลบเสร็จแล้วมันยังเหลวๆอยู่เราก็ยกออกมาแล้วก็มาวางพาดไว้แบบนี้ พอเขาเซตตัวแล้วเราก็ค่อยจับตั้งนะครับ ส่วน agar deep ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเขายังร้อนๆยังเป็นของเหลวอยู่เนี่ยเราก็ จับตั้งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น broth เป็นอาหารเหลวนะครับ เราก็ทิ้งไว้ อาหารทุกอย่างนะครับ เวลาเตรียมเสร็จจะทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ก็คือทิ้งไว้ overnight เพื่อที่จะดูว่ามันมีร่องรอยของการปนเปื้อนหรือเปล่า ถ้าไม่มีร่องรอยของการปนเปื้อนก็สามารถนำไปใช้ได้ตามปกติ อันนี้ก็คือ agar slant ที่เขาเซตตัวแล้วนะครับ เราก็สามารถเอามาตั้งไว้แบบนี้ได้เลย เราก็จะตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืน เพื่อที่จะทดสอบว่าไม่มีการปนเปื้อนนะครับ เนี่ยตอนนี้หน้าเขายังใสๆแบบนี้อยู่ ไม่มีร่องรอยของโคโลนีใดๆนะครับ ผ่านไปหนึ่งคืน หน้าตาเขาจะยังเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ถ้ายังเหมือนเดิมก็แปลว่า sterile ใช้งานได้นะครับ แต่อันไหนที่มีการ contaminate เราก็แยกออกไม่ใช้งานนะครับ agar deep ก็เช่นกันนะครับ พอเขาเซตตัวแล้วเนี่ย เราตีลังกายังไงเขาก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็จะต้องทิ้งไว้ข้ามคืนเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะทดสอบการปนเปื้อนนะครับ เขาเรียกว่า contamination check เราก็จะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ย overnight นะครับ ก็คือข้ามคืน แต่ก็จะต้องระวังเรื่องของมดแล้วก็แมลงด้วยนะครับ ซึ่งปกติในห้องปฏิบัติการเนี่ยมันจะไม่มีมดไม่มีแมลงอยู่แล้วแหละนะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เราก็อาจจะหาตัวถาดที่มีน้ำหล่อนะครับ เอามาเรียงเข้าไว้ก็ได้นะครับ ส่วนตัว broth นะครับ broth ที่เป็นอาหารเหลวเนี่ยเขาเย็นแล้วนะครับเนี่ยเขาก็จะยังคงมีลักษณะเหมือนน้ำนะครับ สีเหลืองอ่อนๆอยู่ ตอนนี้เขาจะใสแจ๋วเลยนะครับ มีสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็มีลักษณะใส เราก็จะ contamination check โดยการทิ้งไว้ข้ามคืนเหมือนกัน หลอดไหนที่ขุ่นนะครับ เราก็จะดึงออก เราจะไม่ใช้งานนะครับ